มณีพรนะคะ คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกมาคุณสากลนะคะ
สวัสดี
คุณทิพรัตน์เนาะขอบคุณ
ค่ะย่า
ไม่ได้ที่อันนี้
นะคะ
จาก
ไอ้นีบๆแบบที่แม่ดามาให้อะแม่ดาเก็บแล้วใช่ไหม
ใจ ไทยไทย
เออ ก็ไม่บอกให้เอามาเนาะ
ไม่ใช่ถามรู้เฉยๆ
นี้
เก็บแล้วจ้า
ที่ว่า
ไทยนี้ครับ
น้องๆทับไป
โอ้ยไฟไหม้กล้วย ดูที่วันนี้ไม่ได้ปิ้งข้าวโป่งนะแต่วันนี้ปิ้งกล้วยนะคะ
มา ข้าวโป่งหมดแล้ว
ข้าวโป่งหมดแล้วเดี๋ยวข้าวกำของเราล่ะ
นะคะข้าวกำก็หมดแล้ว
ข้าวกำลืมผัวก็หมดแล้ว
หมดแล้วจ้า
สงสัยไม่ลืมแล้วสงสัยคิดถึงผัวแล้วล่ะ <laughs> ข้าวลืมผัวหมดแล้ว
ไปตลาดนัดจะมีขายอยู่ ไปตลาดนัดจะมีอยู่
เออ
อืม หมดแล้วจ้าเหลือแต่เรานี่แหละปิ้งกล้วยนะคะปิ้งข้าวจี่
รู้ว่าถ้านั่นแหละหนูถามว่าส่งค่าแรงงานมาให้กินเด้อ
ใคร
FC นะบัง
น้องสาว
น้องสาว
อ๋อ อุ้ยเราก็ทำเป็นนี่ซื้องามาจากตลาด
ใช่น้องสาวก็ว่าอย่างนั้น
แล้วเราก็
ตำบัง
แต่ตำอะถ้าเป็นโคกอย่างนี้มันตำไม่ค่อยแหลกนะแต่มันต้องเป็นโคก
ต้องเป็นโคกไม้
แต่ของเราไม่ต้องตำแหลกหรอกยะของเราทำ
นึ่งให้มัน
ไม่ค่อยทำแล้วที่บ้านนะตำครกตำแจ่วนี่แหละมันเผ็ด
กิน มันเผ็ด
เออ
ต้อง
เออ
ครกต่างหากสากต่างหาก
เอาแบบนั้นแหละมันจะมีรสชาติทั้งเผ็ดทั้งมันทั้งหวาน
มันไม่มีรสชาติ
บ้านแถวหนูนะก็ใช้ครกกระเดื่องเนี่ยเหยียบเนี่ย
เออใช่สวัสดีค่ะติดตาม
ไม่เรา ไม่ตำให้มันละเอียดถึงกับเป็นแป้งเหมือนเขาเราตำแค่แบบว่าให้มันคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็เอามาปิ้งเลยแบบนั้นน่าจะอร่อยกว่าเนาะย่า
นะจ๊ะขอบคุณค่ะ
แบบแม่
เขาตำนะย่าแล้วเขาก็
พาทำนะ
อืม
ปิ้งแบบพองแบบที่เราปิ้งกันนะแล้วก็หอมกลิ่นงา
โอ้ยอันนั้นอ่ะมันหลายขั้นตอนน่าจะยากนะ
หลายขั้นตอนหรอกขั้นตอนเดียวนี่แหละแต่คือว่าเอาให้แหลก
บ้านค่อยน่ะทำง่าย
โอ้ยแต่ว่า
แค่นั้นเอง
แบบ
ตำก่อนมันจะแหลก
นั่นแหละต้องตำให้แหลกมันเขาไม่เรียกกระเดื่อง
ตะนึ่งข้าว นึ่งข้าวเสร็จ
อืม
งา
แล้วก็ เราก็เอามาแล้วก็คั่วงา
เออเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละ
อืม เนี่ยเอาแบบไม่
คั่วงาก็ตำงา
อันนี้เนี่ยมันจะไม่พองนะเนาะอันนี้นะเราจะตำ
เออแล้วก็มีอ้อยแล้วก็มีน้ำอ้อย
อืม
อ๋อน้ำอ้อยใส่เหมือนกันเลยเหรอ
น้ำอ้อยใส่เหมือนกันแล้วก็ตำแบบคือเขาส่งมานี่แหละน้ำอ้อย
คุณสิริพรสวัสดี
แล้วก็ตำใส่กันเลยตำใส่กันแล้วก็
แม่ ทางบ้านสวัสดีค่ะ
คลุกเคล้าให้กันแล้วก็เอาออกมากิน
เออ
ค่อยก็เคยทำไปทำมาไปตำใส่โคกหม้อตำแจ่วนี่แหละมันเผ็ด
<laughs>
เพชรอีหลีไหน
แถวบ้านเขามีครกกระเดื่องต่างหาก
อ๋อคกกระเดื่องนั่นคือคกมอง
อ๋อ สวัสดียามเช้าค่ะย่าสวัสดี
เออ ยก
คกมอง
จ้
ปุ๊บปุ๊บ
เออ
า
ก็
คกมองแต่บ้านค่อยไม่มีคกมองและคกมือเลยเนาะ
ค่อย
โคกมือเรา
คกมือตำ
ไม่
ตำ
เอาใช้สากตำเอา
ถ้าค่อยไปแล้วถ้าค่อยจะไปทำคอนเทนต์ในนี้แหละ
อืม
หายากครกเดื่องอะครกกระเดื่อง
โคกกระเดื่องอะแต่บ้านค่อยตำโคกมือแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วโคกมือ
เออ ไม่มีแล้วหายหมดแล้ว
หายหมดแล้วเพราะว่าทิ้งขว้างไปเนาะ
อืม
สากอะไรก็ทิ้งไปหมดแล้วไม่มีใครตำ
อืม เนี่ยเคยมีโม่อย่างนี้ไหมนั่งโม่ทำขนมอะไร
ไม่มี ไม่มีที่บ้าน
ไม่เมื่อก่อนนี่เคยมีไหม
เคยมี
เออถ้าเรา
เอาข้าวหยอดลงไปแล้วก็โม่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็เราจะมีใบเตยเอาลงไปแล้วก็โม่ไปแล้วก็น้ำมันก็จะไหลออก
เออโม่ เออนั่นแหละ
อ่า
สมัยนี้
มี
คุณสิริ
หาซื้อไม่มี
ไม่มี
พร
แล้วนะ
แล้ว
สวัสดี
เมื่อก่อนน่ะจะตำจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่
ย่าอาชิ คุณสิริพรสวัสดีย่าอาช
ถ้าเราอ
ิ
ะ
นุรักษ์ของเก่าๆได้นะโอ้โหดีมากเลยนะแต่เราไม่ค่อยอนุรักษ์
อืม
หายหมด แล้วเราไม่ได้เก็บ
คกสะก็อันมันอะไรหมดแล้วตอนนี้นะมันหายไปหมดแล้วเมื่อก่อนก็จะมีอยู่
สวัสดี สวัสดี ค่ะป้าไทยบ้านและสว
โอ
สู้
้
ๆค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณนะคะ
เราไม่มีฟืนโดน
คือสมัยตะกี้เนาะตำเขาเลี้ยง
พูดภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ
เอามาเอามาเนี่ยอันนี้มา
หมูเนาะ เลี้ยงหมูกี้
เอามาใกล้นะเอามาใกล้นะฮะ
อ่า
ลง
ไอ้ดา
หืม
เมื่อคืนจิโกอ่านไลฟ์สดให้นายแปลงผักอ่ะ
ว่า
เป็นภาษาไทยก็อ่านได้นะ
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ได้ ยืมอะไรนะยืม
ยืมคำพูดหน่อยสักคุณภาษาอังกฤษ
<laughs> บอกไม่ได้ไม่อยู่เอาเลยปฏิบัติอนุญาตเลยก็ว่ากันอยู่นั่นแหละ
แต่ถ้าภาษาญี่ปุ่นที่จิโกะน่าจะอ่านได้เนาะ
อ่ะคนภาษาอังกฤษมาเยอะนะ
คน
เหรอ
ก็เออ
ภาษาอังกฤษมาเยอะ
สวัสดีคุณภาษาอังกฤษสวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะฮะ <laughs> ก็บอก ขอไอ้
คุณคำแปง
ฟืน ไม่ได้หน่อยนะ
สวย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 หมู สวยสวย
มีแต่ขี้เถ้าอยู่
เอาโก้ขี้เถ้าบ่
โอ้มีแต่ขี้เถ้า
อือฮึกล้วยปิ้งนะคะ
มือก็ขี้เถ้าดำปี
ของยาที่
สวยสวย
เลยสว
นี่นะคะเราก็ปิ้งกล้วยไปด้วยนะคะโอ้โห หอมเลยนะคะ
สวยสวน
หอมเลยทีเดียวนะคะ FC
สวนสวยหนู
นี่แหละอยู่กับสวก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะอยู่แบบบ้านๆอีสานอีสานหาอยู่หากิน
อยู่ง่ายกินง่ายไม่ได้กินหรูอยู่แพงนะคะอยู่ในแบบบ้านๆ
ทำไร่ทำนา มีเออ
เมื่อคืนเนี่ยแหละเจ๊โก้บอกว่า
อืม
ถ้าเราไปกินตามร้านอาหารน่ะเขาเอาไปพูดกันจ้า ที่เรากินแบบเนี้ยไม่เห็นเอามาพูดมั้งเนาะ
เอามาพูด